กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มิตรรักแฟนเพลง <laughs> เรื่องเล่านะครับครูแว่นเล่าให้ฟัง ขอโทษทีบางทีตัวเลขผมอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ เรื่องเล่านี่ประมาณสัก17ปีที่แล้วละน่าจะเป็นประมาณสักปี2004นะที่ผม ที่สมัครเข้างานไปนะครับ ตอนนี้ก็นับที่ปี2021ซีรีได้ก็ประมาณ17ปีนั่นแหละครับก็เกือบ20ปีนะฮะ คลิปที่แล้วคิดอะไรได้ก็พูดไปคลิปนี้ก็เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ เรามาติดตามดูย้อนอดีตกันดูนะครับมาลองถอดรหัสบทเรียนดูว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ ในการที่เราไปทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมในนวนครนะครับ ติดตามเดอะซีรีส์ไปเรื่อยๆยินดีมากนะฮะถ้ายังจำผมได้นะครับมิตรรักแฟนเพลงคนเดิมหน้าเดิมเลยนะครับแต่ก่อนในโรงงานก็จะเรียกผมว่าพี่วีนั่นแหละ ที่เรียกพี่ก็เพราะว่ากูอายุมากกว่าเขา <laughs> หรือบางคนถ้าอายุน้อยกว่าเราอ่ะที่เข้ามาเขาก็จะเรียกพี่ไปก่อนอันดับที่หนึ่งก็คือ ปีถ้าเราเข้ามาปีแรกอะไรเงี้ยเราก็หวัดดีครับหวัดดีครับไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราอยู่ไปนานๆปุ๊บ คนที่เข้ามาหลังเราเช่น เป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กในไลน์เป็นวิศวกรเข้ามาใหม่เป็นแผนกเป็นเสมียนอะไรเขาก็จะเรียกพี่นะจะเรียกเราว่าพี่ มาก่อนเขาก็จะให้เกียรติเขาก็เรียกเราว่าพี่แต่อยู่ไปนานๆเลยเช็คอายุมันเป็นเพื่อนนี่หว่าบางทีอายุมันเท่ากันนะฮะ สังเกตเรามันไม่ได้เหมือนอยู่ในค่ายทหารนะเข้ามาก่อนเป็นพี่ตลอดไม่ใช่ฮะอยู่ที่อายุด้วยอยู่ที่หนังหน้ามึงด้วยบางทีอะ <laughs> เข้ามาก่อนเรียกพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยกันอันนั้นไม่แปลกนะครับ ผมเล่าถึงตอนที่สมัครงานเข้าไปแล้วแล้ววันแรกที่จะต้องไปทำงานนะครับวันแรกเขาจะมีรถบริษัทด้วย มีรถบริษัทแล้วก็รู้สึกจะมีหอพักให้ด้วยแต่ผมไม่ได้นอนหอครับผมเป็นเด็กบ้านเป็นแมวบ้าน ไปเช้าไปทำงานเย็นก็กลับบ้านนอนเช้าไปทำงานเย็นก็กลับบ้านทำอะไรมั่งก็แก๊กแก๊กนอน ตามสูตรชีวิตมีเท่านี้ ทีนี้ละมึงเช้านี้จะต้องไปทำงานละผมจำบรรยากาศเขาก็จะแจกชุดแจกอะไรมาเนาะก็ใส่ชุดจะเป็นชุดสีน้ำเงินเป็นเสื้อกางเกงมารู้สึกจะให้มา2ชุดมั้งฮะ น่าจะ2ชุดละเป็นเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้า safety อาจจะเป็นชุดยูนิฟอร์มมาเป็นเซตมาแบบนี้ ก็โอเคแต่งตัวมาได้อย่างงี้ เขินๆหน่อยเขินๆนะเราไม่เคยไปเว้ยแล้วรถเที่ยวแรกที่เข้ามารับเราเนี่ยจะประมาณสัก6 โมง ผมจะไปขึ้นรถตรงสวนจตุจักรนะครับมันจะมี เขาบอกว่าพี่ขึ้นตรงนี้แหละแล้วผมจะรู้ได้ยังไงก็คนที่แต่งตัวเหมือนคุณนั่นแหละว่าใช่เฮียโง่จังวะ <laughs> กูนี่มันโง่จริงๆไม่เคยทำงานนะไม่รู้ ใช่ไหมอ่ะแต่งตัวไปก็ตื่นมาเช้าหน่อยตื่นมาตี 3อ่ะมันนอนไม่หลับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรแบบคือเราไม่รู้อะ ผมเคยไปโรงงานอุตสาหกรรมอย่างมากก็แค่2ที่สมัยตอนเรียนนะครับอาจารย์เขาก็จะพาไปดูงานดูโรงงานเซรามิกมั้ง ก็เข้าไปนักศึกษาก็เดินตามกันไปอ่ะเดินเดินให้เดินในเส้นนะก็เดิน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 หลุดนอกเส้นเฮ้ยหลุดนอกเส้นดึงเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยเดิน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 ไป ตามไปเรื่อยฮะคุยไปเรื่อยโม้ไปเรื่อยกลับมาก็ทำรายงานส่งอาจารย์ไปอย่างมากก็2โรงงานแต่ไม่ได้เข้ามาในส่วนออฟฟิศเป็นแค่คนดูงาน ทีนี้ละมึงเราเป็นคนทำงานในนั้นเว้ย เราก็ไม่รู้เราจะต้องไปเจออะไรบ้างฟังจากรุ่นพี่บ้างก็เจอนั่นเจอ อะไรวะ ก่อนจะไปมันจะมีนิยายพวกรุ่นพี่มันชอบมาเล่าให้ฟังอ่ะ แบบเขาไปนะเว้ยเดี๋ยวเขามีรับน้องนะมึงฉลาดจริงก็เปล่ามึงมาจากมหาลัยในเนี่ยมึงดูนะมันมีเส้นสายมีอะไรนะมึงอยู่ให้เป็นนะเว้ยศึกษาให้ดีหากลุ่มไม่ได้แม่งเหมือนกูพาเขาไปเข้าคุกเลยมึงเคยดูไหม Prison Break อะเข้าไปแบบช่วงเที่ยงอะ ช่วงเที่ยงตอนที่มึงพักเบรกอะพอ มันจะมีแบบ พวกฟิตเนส พวกแบบพวกนั่งคุยกันอะไรเงี้ยพวกแบบมองๆแล้วเอามีดส่งมีดหลังนี่วิ่งไปแทงกัน พูดเหมือนแบบเหมือน ใช่ป่าวะเหมือนอยู่ในคุกเลย <laughs> ไม่เป็นไรก็ฟังมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย วิธีง่ายที่สุดไว้ในการรับมือ สวัสดีครับนี่วิธีง่ายที่สุดในการรับมือเลยไม่รู้แหละเจอเหี้ยอะไรกูยกมือไหว้ไว้ก่อน น้อมๆไว้ก่อนเป็นเด็กใหม่ไม่รู้แหละกูไหว้ด่าเลย ไหว้นำไว้ก่อน กูเอาละได้แผนละ เช้ามาตี 4ตี 5นั่งมอไซค์ออกไปเราก็นั่งแป๊บเดียวฮะจากบ้านผมไปถึงสวนจตุจักรแป๊บเดียว ถ้าเจอสาย8กับปั๊บ5 นาทีถึงแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวจริงโลกนี้ถึงโลกหน้าสาย8นะแถวบ้านเนี่ยผ่านหน้าบ้านเดี๋ยววิ่ง <laughs> ความเร็วไม่เคยเปลี่ยนความเสี่ยงไม่เคยเพี้ยนเลยฮะเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอยากขึ้นมาสาย8ได้ไม่มีปัญหา พอไปถึงก็ลงไปก็มันก็ยังฟ้ามันยังไม่สางอ่ะก็ลงไปเดินเดินเดิน เราก็ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนเฮียเราเสือกไปโผล่ตี 5:30แล้วก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆสักพักเราเจอคนแต่งตัวเหมือนเราเว้ยเราก็ดูไอ้แต่งตัวเหมือนเราเนี่ยไอ้สีน้ำเงินเนี่ยนะ มันไม่ได้มีโรงงานเดียวเว้ยเราต้องดูโลโก้ด้วย มันเราต้องดูโลโก้ตรงนี้ด้วยว่าเฮ้ยบริษัทเดียวกันเปล่าอะไรเงี้ย ดูมันก็มีสีน้ำเงินโรงงานอื่นอ่ะสายโรงงานจะมีสีอะไรบ้างอ่ะ สีน้ำเงิน สีเทาสีเทาอ่อน แล้วก็สีฟ้าที่ผมเห็นนะสามสีนี้แล้วก็มีประเภทเสื้อขาวขอบน้ำเงินไม่ใช่พวกกูละเหมือนแบ่งเป็นแก๊งอ่ะแต่เขาไม่ได้ตีนะเขาไปทำงานมันก็จะเป็นจุดที่รถจอดอ่ะจุด ชุมชนของคนโรงงานอ่ะรถก็จะมาจอดรถคันนั้นคันนี้ก็จะไล่มา พอเราก็ยืนเราก็เจอเลยเฮ้ยคนแต่งตัวเหมือนเราเราก็เข้าไป ง่ายๆฮะง่ายๆเลยขึ้นรถครั้งแรกก็ต้องเป็นแบบนั้น พอมาปุ๊บรถมาคนเขาเริ่มขยับพอเขาขยับตัวเราก็ขยับบ้างนะครับพอลุกไปพอขึ้นบนรถขึ้นไปปั๊บมันก็จะมีที่ว่างและที่ไม่ว่าง ปัญหาคือ กูนั่งตรงไหนได้วะ กูนั่งตรงไหนได้วะมันมีที่ประจำเพราะว่ามีใครเขาขี้ทิ้งไว้แบบว่า หรือมันมีบล็อกมีล็อกมีอะไรไหม ไม่รู้ผมก็ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ก็นั่งตรงที่ที่มันไม่มีคนนั่งเลยเป็นเบาะคู่อ่ะคือนึกถึงรถทัวร์นึกออกไหมรถทัวร์ชั้นเดียวอ่ะขึ้นไปก็จะมีเบาะคู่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 เบาะหลังจะยาวนะครับขึ้นไปเหมือนขึ้นรถทัวร์เขาแบบเหมือนเขาเหมารถทัวร์มาเพื่อมารับส่งพนักงานอะไรเงี้ย ขึ้นไปผมก็ไปนั่งปุ๊บติดหน้าต่างไง นั่งติดแล้วก็มองวิวไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นเลยรถก็วิ่งไปเรื่อยๆฮะ วิ่งก็รับคนไปเรื่อยอ่ะรับไปเรื่อยผมก็ไม่รู้นะผมไปนั่งทับที่ใครเขาแบบผมก็ไม่รู้นะแล้วก็ไม่มีใครมาคุยกับผมนะเพราะว่าไอตอนที่ไปเขาจะเขียนเขาจะมีไอ แถบที่แขนให้นะครับแต่วันแรกรู้สึกยังไม่ได้มั้งไม่รู้ผมก็นั่งอ่ะผมคนหน้าแปลกอ่ะ แต่ก็คงไม่มีคนหน้าแปลกอย่างผมบ่อยแล้วแต่ว่ารถมันไม่เต็มเว้ย มันก็คือมันมีคนมานั่งกับผมแหละสุดท้ายมันจะเต็มแถวๆหน้านวะนั่นแหละพอถึงหน้านวะก็รถอะไรจอดคนมันว่างตรงนั้นเขาก็จะขึ้นมาเขาก็จะมานั่งข้างๆผมเนี่ย คือไอตอนที่มันโหลดมาจากอนุสาวรีย์วิ่งมาเลยนะมันจะไม่เต็มหรอกมันจะมาเต็มมาตรงหน้านวะเนี่ยคนก็จะขึ้นแล้วก็จะมีคนยืนด้วยนะ ยืนก็คือเขาพักอยู่ในนั้นนั่นแหละเขาก็จะยืนขึ้นมามันเรื่องแปลกตรงไหนวะ มึงไม่เคยไปมึงไม่แปลกหรอกกูเคยไปมันเป็นแบบเนี้ย อารมณ์โรงงานมันเป็นแบบเนี้ย ผมก็มันนอนไม่หลับแล้วผมก็นั่งรถไปเรื่อยพอรถลง ประมาณสัก 7 โมงมั้ง 7 โมง 7:15เนี่ยแหละถึงแล้วเต็มที่แม่ง 7:30 ลง ก็ลงไปครับเฮ้ เดินเข้าไป เอาบัตรหนีบไว้เขาจะได้ดูว่าเฮียมึงเป็นไส้ศึกมาเปล่าเอาบัตรหนีบไว้ผมก็ทำตามเขาว่าเขาทำยังไงเราก็ทำตามนั้นตรงไหนเราก็ดูตามนั้นมาวันแรกพอลงมาปั๊บจะมีคนส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเข้าไปในโรงงานเลยครับ เดินเข้าไปในโรงงาน และคนบางส่วนเดินอยู่หน้าโรงงานครับ กูทำไงดีวะ ไอ้ที่เข้าไปในโรงงานเนี่ยเขาก็เดินเข้าไป ส่วนในหน้าโรงงานเนี่ยมันจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ มีรถอะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกรถ CIA มีก๋วยเตี๋ยวมาจอดแล้วก็มีพวก เหมือนรถข้าวผัดอะไรแถวๆนั้นแหละมีเป็นแกงถุงเขาก็จะมีขายหน้าโรงงาน มีก๋วยเตี๋ยวขายมันจะมีไล่มานะตรงโรงงานข้างๆก็มีเป็นหย่อมๆก็จะมีคนมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมนั่น ริมถนนน่ะ ผมก็ยังไม่อยากเข้าโรงงานครับเพราะว่ามันเช้ามากคือเข้าไปผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก๋วยเตี๋ยวสักชามให้เพื่อน ผมก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่กับเขานั่นแหละ ก็ไปนั่งพอดังสั่งก๋วยเตี๋ยวมามันก็จะมีเก้าอี้เล็กๆวางไว้ ไอ้ตัวไหนว่างมันก็ไปนั่งแต่ถ้ามึงไม่สะดวกมึงยืนกินก็ได้หรือมึงก็จะไปยองๆตรงไหนก็เรื่องของมึงอ่ะ ผมก็เล็งแล้วไอ้ตัวนี้ว่างแล้วก็เราก็ไปนั่งแล้วก็นั่งดูเขาว่านั่งดูธรรมเนียมว่าเขาทำยังไงช่วงนั้นมัน 7:20 7:30 อ่ะ มันก็ยังไม่ทำอะไรหรอกนะฮะ พอกินเสร็จปั๊บประมาณ 7:40 มั้งก็แลกบัตรเข้าไปเดี๋ยวตรงไปเลย ยังไม่เข้าไปไอ้ตรงที่รูดบัตรนะเขานัดประมาณ 8 โมง 8:30 มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะขอโทษด้วยเวลามันนานไปละ ผมก็เลี้ยวไปโรงอาหารก่อนไป survey ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างวะพอรอบแรกมาเขาโรงอาหารอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปโรงอาหารแล้วก็ไป survey ดูก็ดูผู้คนน่ะคนมันก็มาเยอะแยะมากมายก็นั่งกันเป็นกลุ่ม แม่งเหมือนแบ่งกลุ่มเหมือนเรื่องเล่าที่พี่เขาเล่ามาเลยว่ะ แม่งเหมือนอยู่ในคุกเลยเฮีย <laughs> มันจะมีใครเหลาแปรงสีฟันวิ่งมาแทงหัว ก็มองๆครับเขาก็มองๆก็คือเราเป็น nobody อ่ะมันไม่มีคนสนใจจับจ้องอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็เข้าห้องน้ำครับไปบ้วนปงบ้วนปาก เข้าห้องน้ำเรียบร้อยดูเวลาคือผมเป็นคนที่นิสัยเสียอีกข้อหนึ่งนะครับคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปรอใครฮะ ชอบไปเป๊ะๆแล้วเข้าเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลารออะไรเงี้ยเวลาของเราเอาไปนอนดีกว่า เป็นคนชอบนอน เราก็ไม่ค่อยอยากเสียเวลาพอใกล้ๆแล้วก็ไปรูดบัตรตึ๊ดรูดบัตรก่อน 8 โมงหน่อยแล้วก็เข้าไปก็ฝ่ายบุคคลก็จะนัดรวมมันจะเป็นห้องอ่ะ เข้าไปเขาเรียกอะไรปฐมนิเทศใช่ไหมปฐมนิเทศวันแรกก็คือ นะกลุ่มนั้นนะที่เขาตัดชั่วมาที่ต้องมาเริ่มงานวันเดียวกันน่ะก็จะไปรวมกันที่นั่นครับเพื่อปฐมนิเทศเพื่อบอกว่าอะไรยังไงแบบไหนขี้เยี่ยวตรงไหนได้มีศาลพระภูมิอยู่ตรงไหนบ้างห้ามเยี่ยวตรงไหนห้ามไหว้ตรงไหนมีไปเตะบอลได้ตรงไหนนะห้ามเบิร์ดกะโหลกนะก็มีกฎที่นี่นะเขาจะมาบรีฟให้คุณฟังก่อนว่า คุณอยู่ที่เนี่ยจะต้องประพฤติตัวแบบไหน <laughs> เหมือนคุกไหม <laughs> เหมือนโรงเรียนครับมันเหมือนโรงเรียนอย่าเรียกว่าคุกมันเหมือนโรงเรียน นะเหมือนโรงเรียนอ่ะพอเด็กมาเด็กใหม่ก็มาก็ต้องมาอบรมก่อนทำอย่างนี้นะลูกอันนี้อยู่ตรงนี้นะเราก็มานั่งฟังทีนี้ทุกคนทุกระดับชั้นทั้งหมดผมเรียกว่าลูกจ้างครับ ผมเรียกรวมว่าลูกจ้างแต่เขามาแบ่งสายงานการบังคับบัญชาในการผลิตครับ อย่าลืมตรงนี้นะเราเท่ากันนะเว้ย เราเป็นคนเหมือนกันแต่เราทำงานต่างกันมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ ต่างกัน เวลาเริ่มงานเราคือ 8 โมงเช้าเลิกงานเราคือ 5 โมงเย็นช่วง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นผู้จัดการคือนายกู ลูกน้องคือลูกน้องกู ตัวกูคือตัวกูมีเพื่อนๆหลายๆคน นายสั่งครับผมเราต้องทำตาม description ครับพอเลิกงาน 5 โมงเย็นทุกคนเป็นเพื่อนกัน โอเคไหม ความคิดของผมมันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็จะเป็นเพื่อนกันครับไม่มีหัวโขนไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเราคือคนปกตินี่แหละ โอเคไหมแต่จะนับถือนิสัยส่วนตัวแล้วอีกเรื่องนึง นะครับอีกเรื่องนึงก็คือหน้าที่การทำงานมันเป็นแบบนี้ แต่บางคนไม่ได้คิดแบบนั้นเว้ย บางคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ผมคิดแบบเนี้ย แต่ก็ไม่แปลกนะไม่ได้ไปด่าหม้อ ด่าพ่อตีอะไรล่อใครไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันเลยนะครับไม่เกี่ยวเลย ธรรมดามากครับธรรมดามาก มันเป็นอย่างนั้น พอ เขานั่งบรีฟอะไรกันเรียบร้อยนะครับเขาก็จะส่งตัวไปแต่ละแผนกเขาก็จะรวมกลุ่มนี้ก็แยกแล้วตุ้ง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 กลุ่มนี้ไป เหมือนเราก็ไม่รู้ฮะแล้วก็ เขาก็พาไปครับพาไปส่งที่แผนกนี้ไปส่งที่แผนกนี้นะไปส่งที่แผนกนี้ ไปเจอคนนี้นะไปส่งไปวางแผนกนี้นะ ผมก็ไปวางที่แผนกนี้แหละ ก็มาเจอ engineer รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วชื่อพี่เขาชื่อพี่สมพรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นแบบ เป็นคนแบบตัวอ้วนๆหน่อยไม่อ้วนหรอกก็เป็นแบบตัวตันๆหน่อยเขาจะอยู่แผนก sheet metal <laughs> อยู่แผนก sheet metal ไปถึงก็ตามสูตรฮะสวัสดีครับผม เขาก็สวัสดีครับชื่อตอนนี้ใช่ไหม ที่แผนกผมไม่มีมา2คนครับมีผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเอ็ก อ๋อตอนประถมนิเทศเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าคนนะครับผมก็จะสังเกตเอ้ยมันมีคนที่หน้าคุ้นๆด้วยเนี่ยว่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮ้ยมีคนหน้าคุ้นๆด้วยเนี่ยว่ะผมเคยเจอเขาที่ฟิตเนส ที่มหาลัยนี่แหละเคยเจอเคยเดินมองหน้ากันแต่ไม่เคยคุยกันนะ คนเราเคยมองหน้าคือมองหน้ากันบ่อยๆอ่ะมองมากกว่า1ครั้งเช่นมอง2ครั้งอะไรเงี้ย แต่ผู้ชายอย่ามองหน้ากันเยอะในเยี่ยมต่อย <laughs> ไม่รู้เป็นไรเมืองไทยนี่แปลกนะสวนการมองหน้าไม่ได้เลยมองหน้ามันจะกันตลอด แปลกนะ มองหน้าใครเนี่ยอย่ามองนานมองแวบๆแต่เขาอยากคุยเขาจะยิ้มคุยกับมึงเอง <laughs> มองหน้าใครไม่ได้แล้วยุคนี้แม่งเลือดร้อนนะใจเย็นๆ คือคนเคยเจอหน้ากันเหมือนเคยเห็นอยู่ในมหาลัยนี่แหละแต่เราไม่เคยคุยกันแหละแต่โอเคเขาก็ไปอีกแผนกนึงเขาทำงานคนละแผนกคือในโรงงานอ่ะมันจะแบ่งออกเป็นหลายๆแผนกมีหลายๆโรงนึกภาพออกไหมเป็นเหมือนโรงเป็นโกดังอ่ะมีโกดังหลายๆโกดังเขาแล้วแต่ว่าโกดังนั้นอ่ะเขาจะผลิตอะไรก็เป็นรายการผลิตก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาโรงงานอาจจะไม่อินนะฮะอาจจะไม่อินผมก็ ยกตัวอย่างเล่าให้ฟังในการมาทำงานวันแรกหรือไปที่อื่นก็คงจะคล้ายๆประมาณนี้เตรียมตัวเอาไว้แล้วกันเตรียมตัวเข้าค่ายพอเข้าไปปั๊บ วันแรกเกิดอะไรขึ้นผมก็นั่งรอครับผมไม่รู้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีใครมาบอกผมทำเหี้ยอะไรผมจะไปรู้อะไรมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งเขาก็มีคอมตั้งให้ตัวหนึ่งคอมตัวนี้มายังไม่มาก็นั่งรอไปก่อนรู้แล้วล่ะโต๊ะตัวนี้คิวมีโต๊ะทำงานด้วยเว้ยมันมีลิ้นชักหนึ่งลิ้นชักดู ไม่มีเหี้ยอะไรลิ้นชักครับไม่มีลิ้นชักแต่รู้แหละโต๊ะนี้ของกูกูเยี่ยวแล้วล่ะเรียบร้อย วางไว้อย่างนี้นะครับเป็นโต๊ะแต่คอมยังไม่มารอแผนกคอมมาส่ง แล้วสักพักเขาก็ลงไปประชุมข้างล่างมันจะมีประชุมด้านหน้าแหละ แต่วันแรกผมไม่ได้ไปประชุมข้างล่างหรอกแต่ไปอีกวันหนึ่งก็จะพาไปแนะนำตัวหน้าแถวก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาอยู่แผนก production เขาอยู่ไม่แน่ใจนะอยู่โปรเอ็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาชื่อเอ็กไอเอ็กเนี่ยจะเป็นผู้ชายหน้าตาหล่อ หน้าตาหล่อเลยมากับผมนี่ผมแม่งเดินกับมันไม่ได้อะ มันเป็นคนหน้าตาหล่อเป็นคนใต้ เป็นคนใต้แล้วมีแบบ เป็นเด็กแบบ nerd nerd นิดนึง ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็ดีแหละแต่ว่าก็รู้จักกันมันผ่านผมไม่ค่อยสนิทกับใครสักเท่าไหร่ สักพักหนึ่ง พี่สมพรเนี่ยเขาก็ถ้า ใช่คนนี้นะ <laughs> เขาก็จะพาไปเดินรอบโรงงานเลยเว้ย คือนึกภาพออกไหม เดินไปเรื่อยกูไม่เคยมาก่อนเขาก็เดินพาไปวิธีการคืออ้าวหวัดดีอ้าวตอนนี้เลยอันนี้คือแผนก assembly นะรู้จักพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ มาครั้งแรกสวัสดีครับอ้าวนี่เหรอดีใจด้วยนะมีคนมาช่วยงานก็เดินไป planning ไปนะสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ครับผมเขาก็จะนำนี่พี่ชื่อนี้นี่ชื่อนี้นะชื่อนี้นะ กูจำไม่ได้หรอกทางกลับกูยังจำไม่ได้เลยกูก็เดินตามแกก็เดินเร็วไอ้เหี้ยเดินไปเรื่อยเดินเอาพี่ไปไหนแล้วเขาเปิดประตูแอดลงแบบลงแล้วก็ลงแล้วก็เลี้ยวก็ไป เซรามิกไปไหนไม่รู้เดิน เดินเข้าไปสวัสดีครับแล้วก็ดู layout หน่อยอ้อโผล่มาจากตรงนู้นวนตรงนี้กลับตรงนี้งงหลง เหมือนหมาหลงอ่ะวนตรงนี้ขึ้น คือแกเดินทุกวันไงแต่กูเพิ่งมาวันแรก ก็เดินไปเรื่อย สักพักวนวนอ้าวนั่งพักนี้ก่อนอันน่ามีอู้งานด้วย <laughs> นั่งพักนี้ก่อน มีดูดบุหรี่ด้วยดูดบุหรี่ไหมเราอ๋อไม่ดูดครับพี่ ผม ไม่ชอบดูดบุหรี่ ผมเป็นคนไม่ชอบสูบบุหรี่นะครับไม่สูบเลย แต่ผมเป็นคนชอบกลิ่นบุหรี่ <laughs> คือสูบบุหรี่เนี่ยสามารถยิงคุยกูได้เลยนะไม่มีปัญหานะ กลิ่นบุหรี่ผมว่ามันก็ไม่เลวร้ายนะ มันก็อยู่ได้อะไม่มีปัญหาคือสมัยเด็กๆเพื่อนแม่งก็สูบกันที่ผายกันอยู่แล้วแล้วก็ปกติอะมันก็สูบใกล้กูมันเรา ไม่ได้รู้สึกอะไรมันก็แค่กลิ่นบุหรี่ กลิ่นบุหรี่ผมว่ามันหอมกว่ากลิ่นควันรถ เคยดมกาวไหม หอมหอม <laughs> กาวยางอ่ะ หอมนะเว้ยบางคนก็รู้สึกว่ามันไม่หอมแต่แบบไม่ได้ดมจนถึงขนาดดึงนะเอาแค่แบบโอเคไม่มีปัญหาใครเปิดกาวเปิดอะไรก็ดมได้ไม่แสบจมูกโอเค แต่ไม่ฟินไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ได้ต้องใส่ถุงแล้วก็แบบ ไม่ต้องเอาแค่นั้นพอแค่นั้นแล้วก็ไปดูบุหรี่เสร็จไอ้เอาอู้ได้ด้วยเว้ยก็เดินไปเรื่อยเขาก็หวัดดีเข้าไปเรื่อยอ่ะ การเดินรอบนี่พาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะแล้วก็คลามากลับที่เดิม แล้วเขาก็ไปคุยกันก็บอกนั่งนี่นะมีอะไรก็นั่งทำไปก่อนเขาเอาเอกสารไอ้พวก procedure มาให้อ่านอ่ะเป็นตั้ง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 นั่นก็คือวันแรกนะครับที่เขาพาผมไปเดินรอบโรงงานนะฮะ แล้วก็เอามานั่งพามานั่งนี่แหละก็เอกสารมาตั้งแล้วให้ผมก็นั่งดูแล้วก็ดูไปทั้งวันจน เที่ยงตอนไรเดี๋ยวค่อยมาฟังกันต่อนะครับ EP หน้าเพราะว่ามันว่างครับ